มามองเรื่องของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตกันบ้าง ซึ่งก็คือสิ่งที่ไทยยังไม่มี เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ไทยยังไม่สามารถทำเองได้ หากจะใช้ยังคงต้องซื้อจากต่างประเทศอยู่ แต่ถ้าเรารีบเตรียมความพร้อมตั้งแต่ตอนนี้ ตอนที่ยังมีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกเท่านั้นที่เป็นผู้นำประเทศไทยเราก็จะไม่ตกขบวนรถไฟแห่งการแข่งขันในด้านนี้ ซึ่งก็คือเรื่องของด้านความมั่นคงทางด้านอวกาศ
ผมเคยประกาศนะ ประกาศแล้วกลัวคนว่าโม้ก็ค่อยๆพูด แต่ทำไปมากกว่า ผมบอกว่าผมอยากจะตั้งกองทัพที่สี่กองทัพ Cyber and Space แล้วทำไหมวันนี้ทำแล้วนะครับ วันนี้นี่เราได้ยกฐานะหน่วยไซเบอร์ทหารเนี่ยขึ้นเป็นศูนย์บัญชาการไซเบอร์ทหาร เป็นข่าวเดือนที่แล้วนะท่านจะเห็นประชุมสภากลาโหมเสร็จวันนั้นก็แถลงข่าวว่ากองทัพไทยประกาศตั้งศูนย์บัญชาการไซเบอร์ทางทหาร นั่นก็หมายความว่านี่เราทำแบบโครงสร้างเราก็จะเคลื่อนต่อไปนี้ครับกองทัพเราก็จะรบได้ทุกรูปแบบรบไซเบอร์ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของ Cyber and Space เนี่ยอวกาศที่ท่านชัยพลพูดถึงจะอยู่ในโครงการนี้ครับศูนย์บัญชาการไซเบอร์ทางทหารเนี่ยจะ cover ทั้งไซเบอร์ทั้ง space แล้วก็ศึกษาเป็นระบบแล้วก็เดินหน้าสู่กองทัพ Cyber and Space